เวิร์นตรงกลางๆอย่างเงี้ย
ก็ทับไง
ทับเลยแล้วก็ เนี่ยอย่างเงี้ยให้มันรู้สึกว่าแบบให้วันนี้มีมิติแบบ
ครับ
อย่างนี้
เรามีระบบดูดนะครับระบบดูดเหมือนเดิมครับ
นี่คือสดใสขึ้นมาทันทีมันก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะคะ
ครับ
มันก็จะได้อีกสีหนึ่งคือเราสามารถที่จะผสมกันได้นะคะ
ครับวันนี้ต้องบอกทุกท่านว่ายังไงเราเหมาส่งอยู่แล้วนะครับ39 บาทสนใจทุกแท่งเลยก็ได้นะครับแต่วันนี้ต้องบอกว่ารอ5หรือว่าเบอร์5ของเรา
อันนี้คือ
น้อยแล้วนะครับ
มันยังไม่แห้งมันจะติดอย่างนี้นะคะเราต้องเช็ดเช็ดเช็ดอย่างนี้ก่อนนี่ เช็ดเช็ดเช็ดเวลาที่เราทาเราก็ต้องเช็ดอย่างนี้ ให้มันแห้งก่อนนะคะ อันไหนที่มันยังไม่แห้งมันจะติดออกมาอย่างนี้เราเช็ดให้แห้งก่อน ถูถูถูให้แห้งก่อนแล้วทีเนี้ย ทุกคนดู
ซับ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 
ใช่
ใช่
ติดอย่างนี้มันจะ
คืออยากบอกทุกคนว่าทุกอย่างที่เราค้าขายนะครับที่แพรวใช้หรือว่าแพรวขายคือเราใช้ด้วยเราใช้จริงๆอย่างลิเกเนี่ย พอเสร็จปุ๊บเราก็ทาลิปที่ใช้อยู่นะครับแป้ง
ใช่
ก็ใช้ตัวนี้ แป้งก็ใช้ตัวนี้คือตอนนี้ลิเกผมนะครับตอนนี้เริ่มจะเสพลิปกันเยอะมากเลย
ใช่ ใช่
เพราะว่าอะไรใช่ไหมเวลาจูบกันอย่างเงี้ยหรือว่าโดนอย่างเงี้ยมันไม่ติดแต่ถ้ามันไม่ยังไม่แห้งแล้วเราเอาไปทำอย่างเงี้ยเนี่ย
ใช่
สมมติมันยังไม่แห้งใช่ไหมเราไปทำอย่างเงี้ยมันก็จะมีหน่อยๆที่มันเป็นคราบๆมา
ใช่เราต้องเช็ดให้แห้งก่อนนะคะ
ใช่ต้องรอให้มันแห้งก่อน
อ่ะเดี๋ยว ดูอยากให้ดูสีชัดๆคือสีเบอร์ 4อันนี้สวยมาก อันนี้คือสวยมากเดี๋ยวทาตรงที่ เนี่ยเขาเป็นคนผิวขาวนะคะทุกคน นี่
อันนี้คือสีผิวแต่ละคนไม่เหมือนกันด้วย
ใช่ นี่เลย แล้วลิเกคือชอบมากคือสีเบอร์ 2อันนี้คือเบอร์ 2
จะเบอร์2สวย
เบอร์ 2สวย
รอบที่แล้วที่พี่บีขอเสียนะเบอร์5ป่ะ
นางขอเบอร์ 5แล้วคือเราได้ไปเนาะเราต้องซับให้แห้งก่อน
ให้มันแห้งก่อนให้มันแห้งก่อน
เราต้องซับให้แห้งก่อนเราต้อง เช็ดให้แห้งซับให้แห้งก่อนนะคะ ใช้แบบทิชชู่ซับก็ได้หรือว่าเราจะใช้แบบมือตบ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 อย่างนี้นะคะนี่เลย รอ 5ก็มีนะคะ เบอร์ 5เรามีเราเหลือไม่เยอะนะคะเบอร์ 5เราก็เหลือ
เขาบอกว่าทวนอีกรอบได้ไหมทวนอีกรอบได้ไหมคะย้ำนะครับวันนี้ครับผมโปรโมชั่นจัดเลยครับผมกับลิปของเรานะครับวันนี้เรามีทั้งรอ1รอ2รอ3รอ4รอ6นะครับยก
ไม่เยอะ ใช่
รอ5มี 40
เบอร์5 เหลือแค่40รอเบอร์5เหลือแค่40แท่งค่ะสุดท้ายแล้วนะคะโอ้เบอร์4กับเบอร์6ขายดีมาก
โอเคครับ ใช่ขอบพระคุณมากๆนะครับแล้วก็วันนี้ต้องบอกย้ำโปรโมชั่นนะครับ
นี่นะคะ อันนี้เบอร์ 6กับเบอร์2ที่ผสมกัน ระบบไม่ดูดทักเพจเลยนะคะ
ครับวันนี้นะครับมีทั้งรอ1รอ2รอ3รอ4รอ5เหลือแค่4ชิ้นเท่านั้น40ชิ้นเท่านั้นนะครับแล้วก็รอ6นะครับแต่ที่ตอนนี้ที่จะหมดแล้วคือรอ5นะครับ
ใช่ ใช่
อีกอย่างครับทุกคนครับอย่างที่สำคุณที่นายเอกบอกอย่างที่แพรวพราวบอกนะครับว่าคือเวลาเราทาแล้วมันแจ่มแล้วเราต้องซับก่อนซับแต่ถ้าทาที่ปากอย่างเงี้ยก็ซับเช่นกัน
อืม ใช่ ไหนแห้งยัง
นะครับแต่ต้องรับประกันเลยว่า จูบบนโรงลิเกไม่ติดจริงๆครับ ไม่ติดเลยนะครับและโปรโมชั่นของเราวันนี้
นี่
จริงๆแล้วแท่งละ390 บาทเหลือเพียงแค่109 บาทเท่านั้นครับ
เฮ้
พร้อมกับเหมาส่ง39 บาทเหมาส่ง39 บาทครับ
ใช่มาส่ง39 บาท
คุณซื้อครั้งนี้กับไลฟ์นี้จบแค่วันนี้นะครับโปรโมชั่นมีแค่วันนี้ถ้าขายแบบนี้ทุกวันตัวแทนมาถึงหน้าบ้านแน่ครับ
เขาบอกว่าลูกเคยส่งให้แม่ได้ไหมที่สวีเดน ส่งได้แต่ค่าส่งมันน่าจะแพงแนะนำว่าถ้าจะสั่งก็คือสั่งไปเยอะๆเลยแล้วไปขายที่โน่นเลย
ใช่ครับ คุ้มกว่าแม่เพราะว่าถ้าน้อยมันค่าส่งมันสูงไหนๆถ้าแม่สนใจแล้วเอาไปสักเยอะๆเลยแล้วส่งทีเดียวครับ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับยังไงวันนี้ย้ำโปรโมชั่นของเรานะครับ รอจริงๆแล้วราคาเต็มเนี่ย390 บาท
ใช่ค่ะ
เหลือเพียงแค่วันนี้แท่งละ109 บาทเหมาส่ง39 บาทครับ
เอ๊
นี่ครับผมแนะนำเลยนะครับถ้าสีแดง ที่ขายดีเลยนะถ้าลิเกเลยนะที่ตอนนี้สนใจนะรอ5ที่เหลือ40ชิ้นน่ะ
อืม
รอ
อ่า
5แล้วก็ในอันนี้เบอร์อะไรนะ
อันนี้เบอร์4อันนี้เบอร์2
เบอร์2ก็โอเคเบอร์2ว่ามันแดงแบบถ้าผู้หญิงแบบแต่งชุดแบบหรือว่าอยากถ่ายรูปถ้าอยู่ในกล้องชัดๆสีแดงโอเค
อ่า ใช่ นี่อันนี้เบอร์4อันนี้เบอร์2อยากให้ดูอีกชัดชัดๆนะคะ
ครับ
ซันเขาเป็นคนผิวขาวมันเห็นได้ชัดค่ะเวลาที่เราซับ ทิชชู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนมันจะไม่ติด
ได้
นี่แต่ต้องเช็ดให้แห้งก่อนนะคะ
แม่แต่ตอนทาปากที่ลิเกก็ไม่ได้ติด ปกติจะติดใช่ป่ะ
ใช่
แต่ทาลิปกลอสก็ติดเลยถ้าทำลิปกลอส
ใช่แต่ถ้าทาลิปกลอสน่ะทับอ่ะมันก็จะติดค่ะ
ทาลิปกลอสซ้ำมันก็จะติดใช่
สั่งมา6แท่งยังไม่หมดเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ทุกท่านครับบางท่านมีอยู่แล้วแต่ทุกท่านต้องคิดว่าเดี๋ยวมันก็หมดนะครับ
อ่า
โปรโมชั่นวันนี้ผมถือว่าให้ฟรีเลยก็ว่าได้นะเพราะว่า
ใช่เหมือนแจกฟรี
มันลงวบเลยทุกคนจาก390อ่ะ ผมจัดให้โปรเลยกับพ่อค้ามือใหม่ของผมเนี่ย
ค่ะ
109 บาทเท่านั้น
นี่อันนี้เบอร์1นะคะอันนี้คือตรง เบอร์1โอ้รอ1กับรอ5โอเคขอบคุณนะคะระบบดูดไม่เอ่ยรอ3และรอ4ขอบคุณค่ะ จัดไปปัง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 ทุกคน
ครับ
เบอร์3ก็สวยนะคะแต่ที่สำคัญอยากให้ทุกคนมีเบอร์6ไว้เบอร์6จะเป็นเบอร์ที่รองพื้นแล้วก็ ทาได้ ทาเขาเรียกว่าอะไร ทาให้ปากมีความแบบมีสีขึ้นมานิดนึง
ครับ
แล้วเราก็สามารถที่จะผสมสีอื่นเข้าไปได้
ครับผม
ปกติ390 บาทค่ะแต่เมื่อกี้ที่จัดโปรไป149 บาทแต่วันนี้เฉพาะวันนี้เท่านั้น109 บาทค่ะ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เป็นลูกค้าประจำอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ของแพรวพราวชิ้นไหนก็แล้วแต่วันนี้ครับสำหรับริปของเรานะครับเราจัดให้เลยแบบโปรโมชั่นสำหรับไร้นี้ไร้เดียวนะครับเพียงแค่แท่งละ109
ใช่
บาทแท่งละ109 บาทนะครับเหมาส่ง39 บาทเท่านั้นครับ
ได
อะไรที่ไม่ดีไม่เป็นไรนะครับถือว่าเขาเข้ามาชื่นชมของเราแล้วกันนะฮะหรือว่าจะสนใจซื้อก็ได้นะจ๊ะ
้ถูกมาก ขอบคุณค่ะรอ5แล้วรอ6ขอบคุณคะ
ขอบคุณค่รับ
ทุกคนอยากให้มีรอ6ไว้จริงๆนะเพราะว่ารอ6เนี่ยสวยมากตัวนี้คือสวยมากเป็นสีนูด
อย่างที่ซันบอกว่า รอ6สีนู้นอ่ะผู้ชายที่จะแบบ ชอบทาลิปแบบออกการแสดง
ค่ะ
หน้าเวทีเป็นพิธีกรหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นพิธีกร
นี่ค่ะ
MC ผู้ชายก็ใช้ได้นายแบบก็ใช้ได้ครับแต่อาจจะทาแบบผิวๆหน่อย ผิวๆหน่อยผมว่าเหมาะ
มีที่ปากสองสีนี้นะคะ
อันนี้แบบผสมใช่ไหม
ที่ปากแบบผสมใช่ค่ะมีเป็นเบอร์6และเบอร์2
เบอร์6กับเบอร์2ได้เป็นแบบนี้
นี่เบอร์6และเบอร์ 2
ใครชอบแบบนี้เบอร์6เบอร์2จัดครับ109 บาทเท่านั้นครับเราเหมาส่ง39 บาท ถือว่าวันนี้ถ้าทุกท่านคิดว่าเฮ้ยมันคุ้มจริงๆเราซื้อไปตุนก่อนได้เพราะว่าอยู่ในโปรโมชั่นที่แบบ โอ้โหเราจัดให้ขนาดนี้อะ ผมเองก็รู้สึกว่ากลัวตัวแทนจะเคืองซันมากเลยเพราะซันเป็นคนตั้งราคาขึ้นมา109 บาทนะครับ
ใช่ ทุกคน แพ็คไปด้วยดีไหมเอ่ย
ได้
นี่อันนี้เบอร์ไหนคะ
แต่ถือว่าเราก็จัดให้สำหรับ
อ๋อ
แค่วันนี้นะโปรโมชั่น109 บาทนะ
นี่นะคะเดี๋ยวเราจะหย่อนกล่องไปเลยนะคะนี่เลย หย่อนไปเลยนะอันนี้สำหรับคนที่หนึ่งแท่งเดี๋ยวแอดมินเขาจะไปดูว่าเบอร์ไหนนะคะเดี๋ยวเราหย่อนกล่องไปเลยนะคะนี่เลยไป หาเฮาเซลไวแอดมินกัน
อันนี้เบอร์3
ใช่อันนี้เบอร์3รอ1และรอ4อันนี้2แท่งใช่ไหมคะไปเลยจัดไปเลย
ขอบคุณครับ
คนส่วนมากคนจะเอา2แท่งรอ6นะคะรอ6ไปเลยค่ะ
แล้วหมายถึงว่าตอนส่งเขาจะดูข้างล่างเหรอครับ
ใช่เดี๋ยวแอดมินจะดูเอง รอ6นะคะอันนี้รอ6นะไป
รอหกไปแล้ว
ใช่ คือแบบว่าทุกคนกองไว้ตรงนี้เลยดีไหม เจ๊เอาไปเนี่ย มันเครื่อง
อันนี้เบอร์3
ใช่ โอนได้พรุ่งนี้เที่ยงค่ะ
โอน
จองได้โอนนี้
หมายถึงว่าโอนสิ้นสุดตอนเที่ยง
โอน พรุ่งนี้เที่ยง
พรุ่งนี้เที่ยง
เฉพาะไลฟ์นี้ไลฟ์เดียววันนี้วันเดียวเท่านั้นนะคะที่ได้ราคา109 บาทนะคะ
เบอร์3เยอะมาก
ใช่ นี่เลย โอนได้ไม่เกินเที่ยงนะคะเพราะว่าแอดมินเดี๋ยว แอดมินยังให้สิทธิ์สำหรับคนที่อาจจะจองไว้ก่อนแต่ต้องจองไว้ก่อนนะคะแต่ต้องจองไว้ก่อนแล้วพรุ่งนี้โอนเที่ยงนะคะพรุ่งนี้โอนเที่ยงนะนี่รีบใช้ดีมากค่ะอยากให้ทุกคนได้ลองแล้วก็
ครับ
ใครที่ใช้แล้วก็อยากให้บอกต่อ
เชื่อไหมว่าบางท่านเห็นว่า หลากหลายลิเกตัวโจ๊กตัวตลกก็แต่งหน้าแบบจัดเต็มเหมือนกันทุกคนครับคำว่าลิเกจะแต่งแบบตลกก็ได้แต่บางท่านเขาก็ด้วยความที่ว่าเคยชินกับการที่แต่งสวยอยู่แล้วนะครับอย่างพี่บอย
อืม
น้องเบนซ์อย่างเงี้ยเขาก็จะแต่งแบบหน้าแบบลิเกเลยสีก็จะแบบหาลิปดีๆเช่นกันนะครับแต่งได้ทุก
อืม อืม
เขาเรียกว่าในการวงการบันเทิงอ่ะแต่งได้หมดเลยนะครับแล้วก็แนะนำลิปลองเปิดใจบางท่านมีลิปส่วนตัวอยู่แล้วนั่นคือคุณภาพที่ดีมาก
อืม
วันนี้อยากให้ลองเปิดใจดูลิปของทางเราสักนิดหนึ่งนะครับลองไปใช้ดูครับ จูบแล้วไม่ติดนะครับโดนมือก็ไม่ติดแต่เวลาเราทาใหม่ๆอ่ะเราต้องซับให้มันแบบให้มันแห้งๆก่อนนะครับทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งเนาะ
อ๋อ อ่า อยากให้แพ็กเกจไอ้ตั้งแพ็กเกจดู มันมาแกะออกให้มันเห็นแพ็กเกจนะ อ๋อ ไม่ใช่
ย้ำเป็นสักหนึ่งรอบแล้วกันนะเผื่อบางท่านเพิ่งเข้ามานะครับ
อ่า
ลิปของเราวันนี้ครับจัดโปรโมชั่นแค่ไลฟ์นี้เท่านั้นโอนถึงได้แค่ตอนเที่ยงนะครับ
ใช
ปกติแล้วนะครับแท่งละ390
่
บาทครับสำหรับวันนี้ผมจัดโปรให้เลยครับเพียงแค่109 บาทแท่งละ
ใช่
109 บาทเหมาส่ง39 บาทครับ
อ่า อันนี้สีลิปนะคะสีลิปนะ
สีลิปครับตอนนี้เราทาอยู่ที่บนมือของแพรวพราวแสงทองเรานะครับ
โอเค เช
แล้วเขาบอกที่ปากย้ำอีกหนึ่งรอบสีอะไรครับเบอร์อะไร
็ดไม่ออกนะ เบอร์6กับเบอร์1เอ้ยเบอร์6กับเบอร์2
เบอร์6กับเบอร์2จะเป็นสีนี้นะครับ
อันนี้เบอร์6กับเบอร์2 ที่ทา
อันนี้ สีแดงเข้มใช่ไหมอันนี้เบอร์อะไรนะเบอร์3น้องบอลมานี่แป๊บหนึ่ง
อันนี้เบอร์3
ทาสีปากบนผิวหน้าผู้ชายพี่หน่อยเผื่อบางท่านเขาเอาแสดงเหมือนกันไงในอาชีพลิเกอาจจะเข้ามานะครับ
พี่บอยเขาทาแบบเขาทา
ผมทาให้
แบบลิเก
สีแดง
ถ่ายเอง มันออกยากถ่ายเอง
มันจะเหมือน
ไม่แก้ไม่แก้แค่นี้
มันจะเหมือนเงาะป่าไหมเนี่ย
ไม่แก้ไม่แก้ ผมไม่แก้เดี๋ยวให้ดูครับอันนี้สีแดงนะครับ
ไม่ดูทักเพจนะคะหรือซื้อกับตัวแทนได้เลยนะคะ
มาไม่เดียวผม มา
ทุกคน นี่เลยนะคะใช้ดีมากที่ปากแพรวก็
ข้างบนหน่อยข้างบนหน่อย
เบอร์6 กับเบอร์2
ได้ อันนี้ทาแบบไม่เข้มมากนะพี่
เพิ่งเข้ามาแนะนำหน่อยได้ไหมได้เลยค่ะ
อันนี้ทาแบบอ่ะทุกคนพี่บอยดูปากอันนี้ทาแบบไม่แจ่มมาก ถ้าแต่งหน้าลิเกพอพี่แต่งเข้มใช่ไหม
ใช่
ใช่
พี่บอยเป็นคนที่แต่งหน้าลิเกเข้มคิ้วเข้มตาเข้มแต่สีแดงนี้ก็เข้าเลย
เข้ามาเลย
ชอบเลยไหม
ใช่
ปกติพี่ทาสีอะไร
สีเนี่ย อันนี้
สีแดงเหรอ
ใช่
อ๋อแกใช้สีนี้
ปกติ
พี่บอยชอบทาสีแดง
ใช่สีใช่สี ถ้าอีกสีมันจะแบบ
อันนี้
น่าจะดุไป
สีนูดเบอร์6อันนี้เบอร์6
นี่ทุกคนแพ็กเกจมันจะเป็นอย่างนี้นะ แพ็กเกจเป็นอย่างนี้นะคะ
เบอร์6 เบอร์6
นี่เลย มีเบอร์1ถึงเบอร์6นะคะทุกคนเบอร์1ถึงเบอร์6
ครับบางท่านบอกรอกันแดดของซันนะครับกันแดดรอสักครู่นะครับ
แนะนำว่าตุนทุกสีเลยนะ
ตอนนี้เราสนับสนุนสินค้าตรงนี้ก่อนกันแดดออกแน่นอนขอบพระคุณมากๆนะครับวันนี้ครับโปรโมชั่นของเรานะครับ390 บาทเหลือเพียงแค่109 บาทเท่านั้นนะครับแล้วเราเหมาส่งด้วยแท่งละนะ
นี่นะทุกคนนี่นะคะ นี่เลย นี่
บางท่านไปทำงาน
แพคเกจจิ้งเราอย่างนี้นะ
ไป โรงงานนะ
ใช
เนี่ยเห่มาะเลยคนที่เป็นลูกค้าประจำก็ตุนไม่ได้นะครับ
ใช่ นี่เลย ใช้ดีมากอยากให้ทุกคนรีวิวค่ะว่าใช้ดีจริงไหมนะคะโปรนี้สำหรับวันนี้เท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นรีบเลยรอ4รอ3ขอบคุณค่ะ รีบเลยนะวันนี้วันเดียวนะคะวันนี้วันเดียวนะ
ครับ
วันนี้วันเดียวนะคะ
วันนี้นะครับเราก็อยู่ที่ยโสยังไม่ได้กลับนะครับวันนี้ก่อนที่จะเข้ามา
พรุ่งนี้เรามีงาน
ใช่พรุ่งนี้มีงานที่สกล
ใช่
นะครับตะวันแดงปะ
ตะวันแดงสกลนคร
ตะวันแดงสกลนครวันนี้ก็ซื้อไก่บ้านมาทำนะครับ ซื้อจะเล่าให้ฟังซื้อพี่กงพี่แกงมานะครับแต่ก็ยังไม่เผ็ดเช่นเดิมน้องบอยเขาเลยหงุดหงิดนะครับก็เลยไม่กินไก่ครับกินแต่พี่แกงเดียวเลย ครับผมอันนี้เป็นเรื่องเล่านะครับ แล้วก็บรรยากาศตอนแรกคิดว่าฝนจะตกคิดว่าฝนจะตก
นะฮะ
ไม่ตกครับผมอันนี้เล่าเพื่ออะไรเนี่ยเล่าเพื่ออะไรกันบ้าง
ปลายทางมีค่ะปลายทางจะต้องบวกเพิ่ม80นะคะ ปลายทางบวกเพิ่ม80 บาทนะคะแต่ถ้าจะเก็บปลายทางแนะนำว่าเหมาไปทุกสีเลยนี่
ใช่ มันจะคุ้มกว่า
ใช่ค่ะ
มันคุ้มกว่าแล้วอย่างบางท่านก็บอกว่าซื้อไว้แล้วยังมีอยู่นะครับแต่วันนี้ผมจัดโปรโมชั่นขนาดนี้แล้วท่านจะ ซื้อแบบทีเดียวเยอะๆเลยหรือว่าจะไปรอ390ก็ได้แต่สำหรับวันนี้ถ้าเป็นซันนะผมจะซื้อไปเยอะๆเลยแต่ก็ซื้อกับตัวแทนได้เช่นกันถึงโปรโมชั่นวันนี้หมดแล้วยังสั่งที่ตัวแทนได้เช่นเดิมนะครับแต่อาจจะไม่ใช่ราคา109
มีแนวห้องบอก
บาทนะ เพราะว่าราคา109 บาทเราจัดแค่วันนี้เพราะว่าซันก็จะใช้ข้ออ้างกับแพรวพราวว่า ขออนุญาตนะซันขอลดได้ไหมขอโปรได้ไหมเพราะว่าถือว่าเป็นพ่อค้ามือใหม่ครั้งที่แล้วขายกาแฟพราวคอฟฟี่ไปแล้ววันนี้ขอขายเป็นลิปละกันก็เลยขอจัดโปรโมชั่นสักหน่อย
อ่ะอันนี้ถือไว้
ก็เลยก็จัดเพียงแค่
ถือไว้หน่อย กันน้ำไหมอ่ะถือไว้หน่อยเดี๋ยวกันน้ำไหมเดี๋ยวเทให้ดูนะโชว์เลย
109 บาท โอโชว์เลยเหรอ สุดจริงๆ
นี่
อะไรนะครับลองเอาน้ำที่ปากน้องบอยได้ไหมโอ้ยไม่มันจะได้เหรอ <laughs> อะหยอกเล่นหยอกเล่น
นี่เลยนะคะอีกรอบหนึ่งนะ
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง ทุกคนดู ดูเลยครับ ซับเลยแล้วโชว์เลย โชว์เลยครับ ทุกคนดู ใช้จริงสรรพคุณจริงครับ ลิปของเรานะครับวันนี้ก็จัดไปเลยครับ109 บาทเหมาส่ง39 บาทครับ
ค่ะโอเค
นี่ทดลองให้เห็นกับตาเลยนะ
ใช่ทดลองให้
ไม่ตัวด้วยครับ
ตัวด้วยครับ
เลยครับเปิดทุกคนครับผมวันนี้นะครับโปรโมชั่นเด็กครับ เหลือเพียงแค่109 บาทเท่านั้นเหมาส่งนะครับ 39 บาทแท่งละนะแท่งละเดี๋ยววันนี้ผมพูดไปอาจจะโอ้ย139
ใช่
บาทหมดนี่เลยเปล่า
เออ
แท่งละนะ
อ่า
หมดนี่แย่นะครับผม
ทุกคนรีบเลยนะวันนี้วันเดียวไลน์นี้ไลน์เดียวเท่านั้นย้ำว่าไลน์นี้ไลน์เดียวเท่านั้น
ใช่
เดี๋ยวคุณจะอกหักเหมือนกาแฟนะล่าสุดคนทักมาซื้อกาแฟ1 แถม 1เยอะมากแต่ไม่ทันไงเพราะว่าโปรเราหมดแล้ว
ใช่ไหม ใช่ครับ
และที่สำคัญคือทางโรงงานเขาสนับสนุนมามีแค่นั้นจริงๆ เพราะฉะนั้นโปร1 แถม 1ของเราหมดแล้วก็ต้องรอจนกว่าทางโรงงานเขาจะสนับสนุนมาอีกครั้งแต่วันนี้ เราจัดโปร109 บาทเหมือนอยากแจกให้ทุกคนได้ใช้
อืม อืม
ค่ะเหมือนอยากแจกให้ทุกคน ได้ใช้แบบราคาต้นทุน ไม่กำไรแทบจะไม่มีเลย
อืม
กำไรก็น่าจะได้จ่ายแอดมิน เล็กน้อยแอดมินค่าแพ็คของอะไรอย่างนี้นะคะ
ถูกต้อง ใช่เพราะว่าทุกคนทำงานครับเราก็ต้องใช้จ่ายนะครับ
ใช่ อ่ะพิมพ์รหัสกันเลยนะคะจุ๊บแก้มติดไหมคะไม่ติดค่ะจุ๊บแก้มไม่ติดค่ะ
อ่า
ลองมึงกันแล้วว่า
ครับผม
นี่เขินแล้วหนึ่งเขินแล้วหนึ่ง <laughs> เจ๊หญิงเขิน
ข่อยเขินกลัวเด้อ
จุ๊บแก้มแม่ <laughs> ก้มทำงานไปแล้วจะมานั่งดูทำไม ไม่ติดอ่ะ
อ่า
อยากมึงวันนี้
ว่าแล้วต้องเป็นมือ
แก้วมาเด้อ
จุ๊บอ่ะ
ใจดิเด้อ
ก้าอ่ะจุ๊บแก้มแล้วก้าแหม
ไม่เอานี่แน่นี่ก็ได้
ไม่ติด
ไม่ติดครับ
ไม่ถ้าจะให้จุ๊บแก้มต้องเอฟเยอะๆก่อนถึงจะจุ๊บ
โอ้ยทุกคนเราก็โอ้นี่มันหน้ากล้องเลย
บอกได้ว่าแฮนให้สั้นท่าแล้วก็จุ๊บแก้ม
ใช่ผมว่าจะทา กำลังจะพูดว่าอันนี้มันหน้ากล้องเอาไว้แบบลงเนี่ยอัดแล้วถ้าทาให้สมมติคนเดินมาเนี่ยจริงเปล่าต้องช่วยดูอันนี้กล้าเรากล้าแต่นี้หน้ากล้องเราก็ต้องแบบเราเป็นคนของสาธารณะไงแต่ถ้าเป็นผมอะลองท้ายผมอะ สี
เอาเบอร์6
เอาไม่ต้องเข้มนะ
รู้
บาง
ทำไมต้องชอบเลียปากด้วย
อ๋อแค่นี้เดี๋ยวทำได้เอง
ไม่ใช่เดี๋ยวทำเองเดี๋ยวทำให้ มันไม่เยอะหรอกเดี๋ยวทำให้แป๊บเดียว อันนี้เบอร์6นะคะ อันนี้เป็นเบอร์6แบบทาแบบธรรมชาตินะคะเป็นปากธรรมชาติเป็นสีเหมือนปรับพื้นผิวให้ ผิวปากพื้นปากของเราให้มันมีความแบบ
กันยากอยู่
ละมุนเป็นธรรมชาติ
อันนี้เบอร์6นะฮะ
อันนี้เบอร์6นะคะ เดี๋ยวต้องให้แห้งก่อนนะคะให้เซ็ตตัวก่อน นี่เลย นี่ผู้ชายก็ทาได้เลย
เบอร์6
บอสอันเจ้าท่าว่าเบิร์ดไข่คอได้เด้อขอสิเอาไปท่าปากข่อยไปจุ๊บแก้ววัวข่อยมาแล้ว
ผู้ชายทา เลิศค่ะ
ไม่ได้
จุ๊บแก้มพนา
เฮ้ยจริงๆซันลงเราซันลงกันแดดของซันอะไม่บางทีรีบไม่ต้องแต่งหน้าทาแค่นี้ได้เลยนะ
เช็ดให้มันแห้ง
มา
นี่
อ่ะ
ไม่ติดค่ะ
โชว์เลยอ่ะ
เจหญิงจอบ
ผม
เจหญิงจอบ
กล้าทดลองให้ดูเลย
จุบเลยทาเสร็จพนา
อันนี้เป็นเบอร์6 ครับเนี่ยเป็นไหมมันดูไม่แจ่มดูไม่ว่าโอวือหวานสำหรับผู้ชายผมดูว่ามันกลืนกับหน้าแต่อันนี้มันกลืนกับสีผิวหน้าหรือว่าทางซันด้วยนะครับ
จุบค่ะจุบ ถามดิถ้าจุบจะ F ไหมล่ะ
อ่ะ
ถ้าจุบจะ F ไหมล่ะเอาคนละ6 แท่งไปเลยไหมล่ะ
เอางี้ดีกว่า ถ้าให้จุ๊บเนี่ยคนละ6แท่งดีกว่าสัก6แท่งกี่คน
6แท่งสัก กี่คนละอ่ะ
เอามา
F ให้ชื่นใจก่อนดี6แท่งอ่ะ
F ให้ชื่นใจเดี๋ยวผมจัดการให้เลยผมใช้คำว่าจัดการได้เลย
<laughs>
โถทุกคนครับเอื้อยครับเงินที่เอื้อยสนับสนุนมาก็นี่ครับเราก็มีค่าหักค่าใช้จ่ายให้แอดมินนะครับแล้วก็มันก็คือค่าดองของผมเลยครับ เราก็ต้องรีบทำมาหากินนะครับผมเลี้ยงชีพครอบครัวตัวเองแล้วก็ค่าดองที่เราต้องตั้งใจครับ
อันนี้สต็อกของมาขายเองแล้วนะเนี่ย
ใช่ นะครับผมเหมือนวันนี้เป็นตัวแทนอีกหนึ่งท่านเลยผมแต่ไม่รู้เป็นตัวแทนยังไงผมลดโปรโมชั่นหนักมากเลยนะครับผมจะเหลือเท่าไหร่ผมยังไม่รู้เลยครับเนี่ย
เออ
ครับวันนี้ก็เลยจัดให้เลยครับจาก390เหลือเพียงแค่109บาทแท่งละ109บาทปกติแล้วแท่งละ390นะครับรวมเหมาส่งไปเลย39บาทเท่านั้นครับ ไปเลย
มันดูดไหมอ่ะทำไมคนบอกว่าไม่ค่อยดูด
ลอง F ให้ชื่นใจหน่อยได้ไหมทุกคน F ให้ชื่นใจหน่อยไหมครับ เลยครับจงชื่นใจให้ชื่นใจหน่อยได้ไหม จริงๆแล้วผม
ให้เพิ่นพิมพ์เป็นจะเอารอหนึ่งพิมพ์รอหนึ่งแล้วก็ รอสองก็พิมพ์อีกรอสองก็จะพิมพ์ต่อยาวกัน
อ๋อ
อ๋อมันเลยไม่ดูดใช่ไหม
พิมพ์บรรทัดเดียวกันรอหนึ่งรอสองรอสามในบรรทัดเดียวกัน
อ๋อเขาจะต้องพิมพ์ เลื่อนลงมาข้างล่างเหรอ
แบบรอหนึ่ง แล้วก็ส่ง
พิมพ์ติดหรือว่าพิมพ์ใหม่ใช่ไหม
พิมพ์ทีละรหัสค่ะ
พิมพ์ทีละรหัสห้ามพิมพ์ต่อกัน
โอเค ทุกคนครับแบบนี้นะแบบนี้ใช่ไหมนะคือสมมุติทุกท่านสนใจว่ารอ6 ก็พิมพ์รอ6มาก่อนถูกไหม
อืม อืม
แล้วค่อยพิมพ์ใหม่ใช่ไหมพี่
มีแต่คนสั่งแบบนี้
ทุกคนครับระบบจะดูดเพราะว่าทุกท่านต้องพิมพ์ที ละรอนะครับสมมติสนใจเป็นรอ6พิมพ์รอ6เฮ้ยรอ2สวยก็พิมพ์รอ2ใหม่นะครับ
อืม
อย่างคุณพี่พิมพ์ว่ารอ1
แล้วก็เลื่อนลงมาเป็นรอสี่
อย่างนี้ได้ไหม
ได้ไหมหนึ่ง
รอหนึ่ง แล้วก็วรรคลง ลงมาข้างล่างแล้วก็รอสี่ใช่ไหม ก็ต้องขาดเลยปะ
ลองไหมลองพิมพ์ในโทรศัพท์แล้วให้ FC ดูดีกว่าผมว่า
อืม
เพราะว่าจะพูดไปพูดผิดอีกทุกคนครับเดี๋ยวทุกคนดูนะครับเดี๋ยวให้แอดมินลองพิมพ์ให้ดูแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ
อืมสั่งกับน้องตาลแล้วสี่แท่งขอบคุณค่ะ
สั่งกับตัวแทนก็ได้ครับแต่โปรโมชั่นของเราเพียงแค่วันนี้วันเดียวเท่านั้นนะครับของลิฟต์นะครับเพียงแค่วันนี้วันเดียวเท่านั้น
ถ้าพิมพ์เป็นวรรคคือ
เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับพิมพ์แบบไหนถูกนะครับระบบจะได้ดูนะครับ
อืม อืม
มีน้ำแดงไหมครับ
ขอน้ำแดงหน่อยค่ะโซดา
มีไหมเขาปิดยัง
อืม น้ำแดงโซดา อืม
พิมพ์ครั้งละรหัสแล้วก็ส่งพิมพ์ครั้งละรหัสแล้วก็ต้องส่ง
พิมพ์แบบนี้ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมพิมพ์ให้ดู
ต่อถ้าพิมพ์ต่อรอหนึ่ง
เดี๋ยวท่านลองพิมพ์ให้ดูนะ
รอสองรอสามส่งไม่ดูด
รอ1รอ2เว้นวรรคใช่ไหม
ไม่ต้องเว้นค่ะรอหนึ่งแล้วก็ส่งมาเลย
โอเค
รอสองแล้วก็พิมพ์ใหม่
ส่งมาเลย
รอสองส่งมาเลย
อ๋อ
ก็คือหมายความว่ารอ1แล้วกดส่ง
ก็ส่งเลย
เว้น
เมละ ครั้งคือ 4ละครั้งโอเค
ละครั้ง
อืม
ทุกคนครับ เข้าใจพร้อมไหมนะครับระบบจะดูดเพียงแค่ว่าทุกท่านต้องทำแบบนี้นะครับสมมติทุกท่านสนใจรอ6ใช่ไหมทุกท่านก็พิมพ์ว่ารอ 6แล้วก็ส่งไปก่อนกดส่งไปก่อนนะครับสนใจรอ2ก็พิมพ์
เขาก็ส่งมาก่อน รอสอง
รอ 2แล้วก็ส่งไปใหม่
อืม
สนใจรอ4ก็พิมพ์รอ4แล้วส่งไปใหม่คือ รอละเม้น
อืม
รอละเม้นตอนนี้คุณพี่บอกรอ1สมมติคุณพี่คนนี้บอกว่ารอ2ก็